จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุก love ทุกไลค์เนาะ มื้อนี้จอยกามีแนวทางลาวพัฒนาสูตร1เม็ดเดียว งวดประจำของวันที่ 4 เดือน 10 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 4 เดือน 10ก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ 30 เดือนเก้ากันก่อนนะจ๊ะเนาะที่ผ่านมาว่าน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะ สำหรับสูตร1เม็ดเดียววันที่ 30 เดือน 9น้องจอยให้เด่น 2 ตัวนะจ๊ะเนาะก็คือเด่น 6 5 วิ่งรูดอยู่ที่5จ้ะ ผลสรุป 6 ตัวออก 4 6 0 1 0 7 4 6 0 1 0 7 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 4 6 2 ตัวล่างชุด 4 ตัว 0 1 3 ตัวบน 107 เนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่างชุด 6 ตัว 4 6 นี้น้องจอยเข้าตัวเด่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเด่น 6จ้ะ เด่น 6 ส่วนเด่นหาวิ่งรูดหานี่น้องจอยการูดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่างชุด 4 ตัวน้องจอยการูดไปเนาะจ้ะเนาะส่วน 3 ตัวบนน้องจอยการูดไปจ้ะพี่น้องจ๋าน้องจอยกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวจ้ะน้องจอยเข้าแค่สูตรแรกเนาะจ้ะเนาะสูตรแรกก็คือสูตร ชุด2ตัวบนล่างจ้ะพี่น้องจ๋าส่วนสูตร1เม็ดเดียวน้องจอยเข้าแค่เด่น6จ้ะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนใดเอา6ของน้องจอยไปวิ่งไปรูดก็ซื้อว่าสิเข้าเนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่าง4 6เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยก็รุดไปเนาะจ้ะเนาะมาต่อกันของวันที่4เดือน10 2564กันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตร1เม็ดเดียว แต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันก่อนจ้ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเข่าไม่รุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะแนวทางมีเข่ามีรุดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเป็นตัวเลขที่คิดเองคำนวณเองจ้ะ สำหรับสูตร1เม็ดเดียวงวดประจำของวันที่4น้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่ เด่น2ตัวคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เด่น1จ้ะ แล้วก็เด่น8 1 8วิ่งลูดอยู่ที่8จ้ะ เดี๋ยวเรามารูด8กันเนาะจ้ะเนาะ8ก็จะมี80 81 82 83 84 85 86 87 88 89เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นนี่คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นที่น้องจอยชอบก็จะมี 80 86 82 84จ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นจ้ะแนวทางก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะมีโชคมีชัยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า